จริงหรือเปล่าแบงค์10 บาททรงม้าแบบนี้มีคนประกาศซื้อใน TikTok ใบละ 250,000 บาท คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับสำหรับแบงค์10 บาทสีขาวทรงม้าแบบนี้นะครับ FC มี FC นะครับสอบถามเข้ามาทางช่องทางไลน์ว่ามีนะครับใน TikTok นะครับว่าแบงค์10 บาททรงม้าสีขาวแบบนี้นะครับมีคนรับซื้อสูงถึงใบละ 250,000 บาทนั้นนะครับเป็นนะครับเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ FC ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอมานะครับตอบและก็ให้ความจริงกับ FC นะครับช่องบรบือรักเหรียญกันเลยว่านะครับ คลิปใน TikTok ที่ดูมาครับผมก็เข้าไปดูแล้วปรากฏว่านะครับไม่มีมูลความจริงเลยครับไม่จริงครับเป็นข่าวหลอกลวงครับเพราะว่านะครับในวงการนะครับนักสะสมแบงค์10 บาทสีขาวแบบนี้นะครับเล่นกันนะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแบบที่ผมถือนะครับอยู่ในมือนี้นะครับอยู่ในซองนะครับผมเป็นแบงค์ที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับผมนะครับได้ซื้อต่อมาจากนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับในราคานะครับฉบับละ 35 บาทเท่านั้นเองครับผมยิ่งถ้าสภาพที่เป็นแหนบนะครับ100 ใบเรียงเลขนะครับแหนบละ 2,800 ถึงแหนบละ 2,900 บาทหรือ 3,300 บาทนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้เท่านั้นครับและราคาฉบับละ 250,000 บาทนั้นนะครับจึงไม่เป็นความจริงนะครับแม้กระทั่งนะครับ ธนบัตรแบบ10 บาทนะครับที่เป็นเลขเรียงหรือเลขตองนะครับหรือนะครับที่มีเนื้อเกินนะครับหรือ แบบไหนก็แล้วแต่หรือลายน้ำของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยครับกลับลงด้านล่างนะครับราคานะครับก็เล่นกันจริงๆไม่ถึง 2-30,000 บาท แต่ว่านะครับมีการประกาศรับซื้อสูงถึงใบละ 250,000 บาทนั้นนะครับเป็นนะครับ คลิปที่ไม่มีมูลความจริงและก็เชื่อถือไม่ได้ครับนะครับเป็นคลิปที่ทำขึ้นเพื่อสนุกสนานเท่านั้นนะครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอนะครับฝากเตือนนะครับ FC ของผมถ้านะครับจะดูข่าวดูคลิปอะไรครับก็ขอให้ดูคลิปนะครับโดยมีสตินะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับอะไรยังไงก็สามารถสอบถามนะครับเข้ามาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น QR code นะครับให้ FC ทุกท่านนะครับได้สแกนนะครับแล้วเราก็มาพูดมาคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องข่าวคราวความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ FC สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา FC ไปก่อนสวัสดีครับ